ปวดปีกสะบักตรงนี้นะครับ ให้คุณลองทำตามท่านี้นะครับ ให้เรานะครับยืนพิงกำแพงนะครับผมหลังให้พยายามแนบกับตัวบริเวณกำแพงนะครับ จากนั้นนะครับเอามือสองข้างประสานกัน แล้วจากนั้นโน้มตัวไปข้างหน้าครับ หลังแนบกับตัวกำแพงตลอดเวลานะครับ มือเอื้อมไปข้างหน้า คุณจะรู้สึกว่าถูกยืดตรงสะบักค้างไว้ 10-15 วินาทีครับ ต่อมานะครับ ผมหันศีรษะนะครับไปอีกข้างหนึ่งนะครับ มือหนึ่งจับศีรษะกดคอลง แล้วยกแขนขึ้นมาข้างบน อย่างนี้ฮะ ยกแขนขึ้นมาข้างบนนะครับ แขนพยายามเหวี่ยงไปข้างหลังให้ชนกับกำแพง ค้างไว้ 10-15 วินาทีครับ ต่อมานะครับ ตั้งคางนะฮะ จากนั้นค่อยๆโก่งตัวขึ้นมา พร้อมกับโด่งก้นไปข้างหลังครับ ดึงก้นไปข้างหลังเยอะๆ ดึงก้นไปข้างหลังเยอะๆ ดึงไปเยอะๆเลยครับผม ฮึบอย่างนี้นะครับ แล้วก็กลับมาใหม่นะครับผม โก่งหลังขึ้นนะครับ แล้วดึงก้นไปข้างหลัง ดึงก้นไปข้างหลังเยอะๆนะครับ ต่อมานะครับผมเอากำปั้นนะครับ ผมวางไว้ที่กำแพงนะครับ จากนั้นนะครับผมให้เรานะครับผมโก่งในช่วงของตัวสะบักมาข้างหลังนิดนึงอย่างนี้ฮะ แล้วจากนั้นค่อยๆหมุนนะครับ หมุนแขนนะครับไปข้างนอกอย่างนี้นะครับ แล้วก็กลับมาใหม่ แล้วก็ปล่อยนะครับผม ดันนะครับ โก่งสะบักมานิดนึง แล้วจากนั้นค่อยๆหมุนแขนออกไปข้างนอกอย่างนี้ แล้วค่อยๆปล่อยครับ